这家人太诡异了，
ครอบครัวนี้แปลกมาก เมื่อใดก็ตามที่แขกมาที่บ้าน
每当家里来客人，就会杀掉一个
จะฆ่าเด็ก
เด็กน้อย
小孩子，然后将肉做成肉汤。
แล้วเอาเนื้อมาทำเป็นน้ำซุปกินวันหนึ่งลูกชายคนโตของครอบแฟน
这天，家里的大儿子带着女友来到
ครอบครัว
มาบ้านเป็นแขกรับเชิญทันทีที่เขาเข้าประตูเขาคิดว่าครอบครัวนี้แปลกมากพ่อแม่แฟนมีลูก 6 คนแล้วแต่ยังท้อง
家里做客，刚进门的他就觉得这一家人很诡异。男友父母已经有6 个孩子了，可依然怀着身孕，还有家中杂乱无章的洗脸盆，更传来一股恶臭的厨房。更奇怪的是，
และอ่างล้างหน้าที่รกในบ้าน ด้วยห้องครัวที่มีกลิ่นเหม็น ที่แปลกกว่านั้นคือตั้งแต่วินาทีแรก
从刚一进门，婆婆
แม่
ที่เข้า
一直
บุญธรรม
ประตูยิ้มให้เซียวเม
对着小美傻笑，
เซียวเมต้องมอบของขวัญเพื่อบรรเทาความอับอายของขวัญแห้งถึงมือแม่สามีเด็กๆคว้ามันทันที
小美只好递上礼物缓解尴尬。礼物刚到婆婆手上，孩子们立马抢了过去，
กินเค้ก
狼吞虎咽的吃着蛋糕。可就在下一秒，
แต่ในวินาทีต่อมาแม่สามีก็เตะเด็กออกไปแล้วยังบอกอีกว่าครั้งหน้าจะเอาไปเคี่ยว
婆婆一脚踢开孩子，并且还说下次还这样就拿去炖汤。
แม่บุญธรรมยื่นชาให้เสี่ยวเหมยอย่างอบอุ่นเซียวเมยมองไปที่ผมของชา
婆婆热情给小美递来茶水，小美看着茶水里的毛发，显然已经没有了胃口，唯独
เห็นได้ชัดว่าไม่มีความอยากมีเพียงแซชเว
อาหาร
小帅感觉还是家里开心。
เท่านั้นที่รู้สึกมีความสุข
就在这时，
ทันใดนั้น
ที่บ้านพ่อก็กลับบ้าน
父亲回到了家里，孩子们立马围了上去，父亲却恶狠狠地推开孩子，一脸微笑的来到了儿媳面前，并且还夸赞儿媳妇真漂亮。
เด็กๆรุมล้อมทันที พ่อผลักลูกออกไปอย่างดุเดือด เขามาหาลูกสะใภ้ด้วยใบหน้ายิ้มแย้มและยังชมว่าลูกสะใภ้สวยมากรู้ว่าลูกสะใภ้จะมาวันนี้มาทำห่อเนื้อเป็นพิเศษ
知道儿媳妇今天要来，特地来弄了一包肉，
และชวนลูกสะใภ้มาทานอาหารเย็นเซียวเมไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องกัดกระสุนด้วยวิธีนี้แม่จึงเคี่ยวน้ำซุปด้วยพุงใหญ่
并且邀请儿媳妇留下来吃饭。小美无奈，只能硬着头皮答应。就这样，母亲挺着大肚子炖着肉汤，母亲觉得孩子烦，赶走了孩子。
แม่รู้สึกว่าเด็กน่ารำคาญและขับไล่เด็กออกไปในเวลานี้ลูกมาข้างหลังพ่อเดียวตบลง
此时孩子来到了父亲身后，一巴掌打了下去。父亲却是一脸阴狠地说：“
พ่อพูดด้วยสีหน้าบูดบึ้งอาหารเย็นวันนี้เป็นของเขาเซียวเมคิดว่าเรื่องตลกของพ่อตาไม่ได้เอา
今天的晚餐就他了。” 小美以为公公开的玩笑，并没有当一回事。
ของเธอ
จริงเอาจัง ในขณะนี้เด็กชายตัวเล็กๆหยิบแมลงสาบขึ้นมาแล้วใส่เข้า
就在这时，小男孩拿起一只蟑螂就送进了嘴中。父
พ่อบอ
ไปใน
亲和拉肚
กว่าเขาไม่รู้
ปากของเขา
没分晓。
วิธีแบ่ง
在
ก่อน
ปัน
饭点前，
อาหาร
父亲牵着调皮的孩子就出门了，
พ่อตอนนี้ลูกซุกซนออกไปข้างนอกไม่กลับมาจนก่อนมื้อเย็นครอบครัวดูเหมือนจะไม่กังวล
直到开饭前也没有回来。家里人似乎并没有担心，
กินอาหาร
狼吞虎咽的吃着饭菜。小美很是疑惑的问着公公，
เซียวเมถามพ่อตาของเธอด้วยความสงสัย พ่อตาบอกเขาตรงๆอาหารคือเนื้อของเขาสิ่งนี้ทำให้ความอยากอาหารของเซียว
公公却直接跟他说，饭菜就是他的肉。这让小美胃口一顿翻涌，
มาเข้า
来到厕所
เมเพิ่มขึ้น
ห้องน้ำ
将饭菜都吐了出来。
แล้วคายอาหารออกมาแค่ตอนล้าง
就在冲水时，厕所里居然都是血水，还有一颗眼珠子。此时他刚走出门，一家人早在
ห้องน้ำเต็มไปด้วยเลือด และลูกตา ณจุดนี้เขาเพิ่งเดินออกจากประตูมองมา
ครอบครัวจ้อง
门后死死地盯着他，想让小美留下来享用美食。
ที่เขาหลังประตู อยากให้เสี่ยวเหมยอยู่และเพลิดเพลินกับอาหารอร่อยเซียวเมคิดว่าครอบครัวนี้บ้าไปแล้ว
小美觉得这一家人疯了，转身
หันหลัง
แล้วอยากไปอย่างไรก็ตามเขาถูกครอบครัวลาก
就想离开，然而却被一家人拖进了屋里。
ไม่
เข้าไปในบ้าน
几个小时后，
กี่ชั่วโมง
ต่อมา
佛婆罗来到了现场，
เฟอร์โบโรมาถึงที่เกิดเหตุ มีเพียงเซียวเมเท่านั้นที่รอดชีวิตในครอบครัวทั้งครอบครัว 10คนถูกฆ่าตาย
家里只有小美一人幸存了下来，全家上下10 口人全被杀害，
และยังอยู่บนพื้นห้องครัวด้วยพบกระดูก 30 ชิ้น
而且还在厨房地板上发现了30具尸骨。
ใน